เก่าแล้วอะครับ โอเค ครับวิธีหมุนตู้เซฟ kingdom นะครับ รุ่น SA ตัวนี้ SA 8252 นะครับ ตัวนี้ รหัสนะครับ วิธีหมุนเบอร์แรกนะครับ เบอร์ที่ 69 นะครับ ตัวนี้เราหมุนไปทางขวาก่อนนะครับ 4 รอบ ก่อนอื่นเราตั้งขีดตรงกลางที่ 0 เริ่มเลยครับ 69 1 รอบ 2 3 รอบที่ 4 หยุดพอดีที่ 69 นะครับ ถ้าเลยเริ่มใหม่หมดนะครับ จากนั้นเบอร์ที่ 2 อยู่มาทางซ้ายนะครับ ที่เบอร์ 46 3 รอบครับ 1 นะฮะ ค่อยๆหมุนนะครับ ตัวนี้หมุน หมุนแรงเดี๋ยวมันจะเคลื่อน 2 3 จากนั้นครับเบอร์ที่ 3 นะครับ 28 หมุนไปทางขวา 2 รอบครับ 1 2 นะครับ จากนั้นเราก็กลับมาทางซ้ายจนสุดถ้าถูกต้องนะครับ มันจะมาติดล็อกอยู่ที่เบอร์ 7 ตัวนี้ครับ คือหมุนไปไหนไม่ได้เลย คืออยู่ที่เลข 7 เท่านั้นแหละครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ Leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 788 5858 ครับ หรือทางไลน์ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ